เรื่อยๆกันไป โบรักสีเดิมโบรักสีเดิม
วันเปือนจากเดือนเลื่อนไปเป็นปี สิ้นปียังไม่มีความหวัง อักษรรักปากผ้าเช็ดหน้าก็ยังรูปหัวใจปักกลางหัวใจคู่ดูช้ำละกันของฝากจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ที่เขาไปรักคนอื่นบ่ผูกผมมาเช็ดหน้าน้องขอส่งเธอเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้อง
<laughs> โฟเอสสร้างสรรค์ ผลงานคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
เป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องรถแห่ใหญ่มากครับเข้าโบสถ์มาเลยครับพี่น้องต้องแห่รอบนอก ให้เจ้าภาพและนางรำ ชาวบ้านที่มาร่วมงานบวชในวันนี้ เดินแห่ในพระโบสถ์เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดักหน้าด้านหน้าครับ นี่ครับพี่น้อง ประตูเล็กมากครับทางเข้า
มา รำร้องเพลงกันมาได้รำเฮียถึงงานไปส่งสนุกกันมาเย้ายวนวิญญาณอารมณ์ พระพระพระสงฆ์สมอย่างสมสุขสนุกที่ลมอยู่เราเราสมบูรณ์รักทุกคนและพยาบาลไมตรีรำวงวันนี้
นี่
เรื่อยๆกันไปพี่เกียวไม่เป็นพี่เกียวไม่เป็น โยกย้ายโยกย้ายกับพวกเราไปเรื่อยๆครับผม
เกี่ยวไม่เป็นโอแม่เนื้อเย็นกับไม้
ไม่บอกไม่บอก
ได้แต่มองเฝ้าปองรักเธอเอาไว้
เธอ
เอ่ยว่าจากลัวควันตาเจ้ามีอะไร คงขันในกลัวว่าใครเอาเธอไปครอง
โอ้แม่จะเจ้าพี่ฝันเห็นเธออยู่ทุกนาทีแต่เรื่องเดียวนารีและผู้ชายอย่างพี่เชิญฉันเป็นรอง จะพูดอย่างไรให้เธอเพ้อใจลงรักแรปองวาสนาพี่ดองเธอแล้วไม่ชอบตาเดา ร้อนรักเธอ หลวงพ่อท่านบอกมาว่าช่วยทำเวลาหน่อยนะครับเดี๋ยวพระท่านขึ้นนะฮะแล้วก็ของสำรวยริมคำมาด้วยนะเดี๋ยวจัดให้ ร้อนรักเธอร้อนใจ ร้อนเหมือนไฟที่ไม่ลามป่า รู้จักรักก็ไม่รู้จักพูดสุดปัญญา นางรำจ้าพี่เกี่ยวไม่เป็น สำรวยริมคำครับเดี๋ยวเราจัดให้ จัดให้กันเลยทีเดียวเชียวกับสำรวยริมคำ โทมาคืนรักคนอื่นจะมาทำไม จะไปรักใครช้ำใจสำรวยหรือคำช้ำใจสำรวยหรือคำ โทมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม จะไปรักใครช้ำใจสำรวยหรือคำช้ำใจสำรวยหรือคำ ก็โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม จะไม่รักใครช้ำใจก็เลยลืมคำช้ำใจช้ำรวยลืม ก็โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม จะไม่รักใครช้ำใจก็เลยลืมคำช้ำใจช้ำรวยลืมคำช้ำใจ เจ้ามาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม จะไม่รักใครช้ำใจก็เลยลืมคำช้ำใจช้ำรวยลืมคำ ขยับจังหวะขึ้นมาเล็กน้อย ที่เก้าไผ่เคยเติมเริ่มมาถึงวันจันทร์มองหาแจ่มจันทร์ จวบจนถึงวันสุกลางเดือนห้าเมษา น้องคง ลืมสิ้นละคงลืมไม่ดินกลิ่นนา ไปลงอยู่เมืองฟ้า คอยหาถึงมิถุนาก็ผ่านเลย ไป
ยามเดือนแปดฝนโปรยลงมากรกฎากุมภาพันธ์ น้องคงเริ่มเสีย เลือกไอดินกินนา เสียงหนุ่มเมืองฟ้า สิงหาถึงกันยา ไม่มี อารมณ์
ก็สิบเดือนเก้าเข้าเดือนตุลาเดือนพฤศจิการอมาแรมปี วันเพ็ญ ไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทงพี่ยังเย่รักมันละจนทันว่าผ่าน น้ำหลวง เอาน้องพี่ไปลงเจ้าคงไม่กลับคืนบ้านนา เรา
สิ้นเดือนเก้ากลางเดือนตุลาจันทิการอมาแรมปี วันเพ็ญมารีน้องไปเดือนลอยลอย พี่ น้ำโด น้องพี่ไปโด จะคงไม่กลับคืน
ซื้ออะไรมากินอีกแล้ว
มึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูดเลยนะ ไอ้ยังไง ไอ้ยังไง
รถเข้าโบสถ์ไม่ได้ครับพี่น้องเลยต้องแห่รอบนอกครับ ให้นางรำ แห่ด้านในครับพี่น้อง ชมกันไปยาวครับพี่น้องขอมีความสุขในการรับชมทุกท่านนะครับ
ผม พี่บอกอาจารย์มาผมยาวเจ้าตาหัวสาวบางโพที่โตจริงอ่ะ ขึ้นมีเสน่ห์แก่เกินบอกข่าวตั้งแต่สุดาสบายตรงจริง ลูกทรงสง่าหน้าตางามหญิงยิ่งในไม่เพียงแต่สาวบางโพเฮ้ยเฮ้ย จำต้องพวกอกแม่เว้ยไม่น่าเลยนะมาหลงสาวบางโพ เดี๋ยวย้ายกับพวกเราเพชรนาคูไปเรื่อยๆครับผม ที่โตอาณาโกมาอาผมยาวจับตาโหดกันเกินมาขาตั้งเกินหากันต้นไม้จริงอ่ะ ลูกทรงสง่าหน้าตางามหญิงยิ่งได้ไม่เพียงแต่สาวมาโหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จับจับพวกอกแม่ ไม่น่าเลยนะมาหลงสาวบางโพสาวบางโพที่โดนจริงอ่ะ สาวบางโพที่โดนจริงอ่ะ สาวบางโพที่โดนจริงอ่ะ สาวบางกรวยบางกรวยสุดยอดเลยเฮ้ย โอเคโอเคครับผม
พี่น้องหยุดพักเบรกสักครู่ครับ เดี๋ยวรอพระนาคทำพิธีทางหน้าพระอุโบสถครับตรงใบเสมาครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะมีหวานทานโปรยทานครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวเจอกันต่อนะที่ ในช่วงทางเลี้ยงนะกับช่วงงาน
โยกย้ายโยกย้ายไปเลย นักร้องหมุนตัวด้วยสุดยอด
ปลื้มใจจังมาเจอไม่ห่างจะจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุเอาไว้ไม่เกินสตอหน้าตาท่าทางก็ดีแถมมีเสน่ เป็นกองเจ้าของเดินเดิมมองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ง่ายๆเฮ้ย
จำจากนะจ๊ะกินใจบอกได้แล้วก็ดูออกอ่านละคนไปของละลานนาไปฝันทุกวันละเลแม่ห้างมหาเสน่ห์เด็กกว่าสาวนักเรียนม
ไอ้ยะ แม่ห้างอย่างเจ้าดีกว่าสาวนักเรียนม
โอ้น้องไอ้คิดต่อจอนอาซาแม่ห่างนอนนางคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาเหลือเกินแล้วนางเอ๋ยเคยแปลวเคยปองก็เพราะว่าเป็นกาถากาถาห้ามแต่ไว้ก็ว่าฟังและนางเอ๋ยไอ้วังเฉยไม่ห่างคนไทย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สบายใจไม่ได้อยู่ไกลไม่ได้พูดคุยว่าวสวยสวยไปห้องมาถูกกับหงไม่แรงเนื้อเด้งที่เป็นมาก็พอได้ห่างจังกระทอประสบการณ์ของพ่อพอถึงพี่น้องกันคงนิยม
นิยมนิยมพี่แสนนิย
อยากแลอยากทิ้งอยากลองอยากจองให้คู่สร้างสมแม่ห้างแม่ห้างจะคมเป็นหนึ่งในล้านเสร็จแล้วแก้วตาถึงมีราคีมันมาบ่มีปัญหาใดๆเลย
ม ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
เป็นผู้สร้างสมแม่ห้างแม่ห้างจะคมเป็นหนึ่งในล้านเสร็จแล้วแก้วตาถึงมีราคีมันมาบ่มีปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
เอ้ยโอ้ว่าสาวแม่ห่างที่งามที่ดีที่เดินต้องทำการนั่งที่เดินที่ทำการบอกเฮ้ยน้องดวงใจมาได้คนมาแล้ว
เล่นกล้องด้วยเล่นกล้องด้วย สุดยอดสุดยอด ช่วงนี้ช่วงนี้สัญญาเดือนหกสัญญาเดือนหก
นนทบุรีพร้อมไหมครับ โอ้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  โอ้
โอ้โหละนอ
โอ้ดีดองดีดองดีดองดีโอ้ดีดองเอายังหนุ่มยังโมยังเห็นยังโมไม่อยู่บ้านยายคนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามก็บังเป็นไรโอ้ละ
ครับพี่น้อง ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ งานบวชนาควัดไทรบางฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ วงนี้ติดต่อได้ที่ไหนอะไรยังไงครับผม
ก็เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสองเจ็ดแปดหกครับไตรวงเพชรภูคอมโบครับ จังหวัดอยุธยา ครับฝากติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าเพชรนาคูคอมโบครับ
ครับพี่น้องตามที่ผู้นำทีมงานได้กล่าวมาเบื้องต้นครับสนใจได้ใช้บริการได้ครับไม่ผิดหวังครับพี่น้องระบบเสียงแน่นมากครับนักร้องหญิงชายเสียงดีมากครับ entertain ดีมากครับ ครับพี่น้องงานเลี้ยงย่อมมีการเลิกลาครับ ก็ต้องขอจบคลิปลาพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสายรถแห่ทุกท่าน ไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วโอกาสหน้าพบเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อากาศเดี๋ยวถ้าอยู่อย่างนี้ผมว่าพีเอ็ม มันจะดีกว่าข้างในเรา ข้างในเราโอ้โหฝุ่น เยอะสีสีส้มสีแดงสีอะไรไม่มีสีฟ้าเลยเพิ่งมีฝนตกวันก่อนมีครั้งเดียว